เจมมานิดนึงหน่อยนะชมนิดหน่อยนะ
หวานหวานหวาน
อะยังไงคะพี่ณเดชน์ล่าสุดยาย่ากดใจให้ไปเลยกดไฟลุกให้ไปแล้วลูกซิกแพคยังไง
ครับผมก็
เพราะ
เฮ้ย
อุ้ยขนลุก
ไฟลุก
ไฟลุก
เปิดไฟให้หน่อยจ้า
น่าจะตัดเองถ้าไม่จะบอกอันเนี้ยน่าจะ
เปิดไฟให้ณเดชน์จ้า
เอ้ย ก็
อ่ะมาไฟลุกเลยยาย่ากดไฟให้ละ
รู ปซิกแพคก็คือจริงๆแล้วก็ถ่ายโฆษณาแหละครับผมแล้วก็ ใช้เวลาในการเตรียมร่างกายแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้ทั้งทรมานทั้งท้อนอนก็ไม่หลับอะไรหิวข้าว <laughs> ก็ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราแบบ in shape ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ผลลัพธ์ออกมาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองพูดตรงๆก็ดีใจครับที่แบบว่า เราก็30 31แล้วเนาะเราก็แบบก็ ในขณะนี้เราก็ดีใจนะ คือบางที
มันเป็นไงคะมัน
ใช้เวลานานไหมอ่ะ
คือถ้ามัน23 25อย่างเงี้ยอายุขนาดนั้นผมก็คงจะรู้สึกง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยแต่พออายุเยอะมาแล้วมันก็ อยากจะหาเตียงมากกว่า <laughs> ตื่นเช้าก็ไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยครับตื่นตี 5ลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนแต่ก่อนทุกๆวันก็ไม่ไหว
พอรูปออกไปแล้วแบบคนแชร์เยอะๆเขินไหมคะแบบคนมาแซวหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมก็ได้รับ เสียงตอบรับที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบ เอยอยาก ทำยังไงทำไมถึงทำได้แบบนี้อยากทำได้บ้างหรือว่ามีสูตรยังไงหรือว่าคุมอาหารยังไงอะไรเงี้ยครับ ผม <coughs> ว่าคนที่กำลัง maintain เรื่อง body กับคุมอาหารอยู่จะเข้าใจหัวอกเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่บางทีผมอาจจะเห็นไอดอลหรือว่าคนที่เป็นแบบอย่างกับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจที่เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เป็นแรงกระตุ้นให้กับคนอื่นๆที่อยากที่จะลองแบบว่า in shape บ้างลองคุมอาหารบ้างอะไรเงี้ยเกิดจะต้อนรับ summer อะไรประมาณนี้ครับ
พอนะตอนนี้คนเริ่มติดภาพเราเป็นแบบนั้นเราต้องให้มันอยู่กับเราไปตลอดเลยป่ะคะ
จริงๆมันก็อยู่กับเรามาอยู่ประมาณนึงแต่ว่าถามว่าจะแบบแห้งๆลีนๆขนาดนี้ก็ต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะก็นั่นคือผลลัพธ์ครับคือความอดทนความพยายามอะไรประมาณนี้ครับ
คือมันต้องใช้วินัยแค่ไหน
จริงๆจริงๆสำหรับการถ่ายแบบเนี่ยผมมีการตัดน้ำก่อนประมาณ10 20 ชั่วโมงประมาณ20 ชั่วโมง ซึ่งจริงๆก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนควรที่จะตัดน้ำแต่ว่าสำหรับนายแบบหรือว่าคนที่ถ่ายเป็น body shot เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการตัดน้ำออกจากร่างกายนะครับหรือมีการกินหน่อไม้ฝรั่งเพื่อขับปัสสาวะออกนะฮะหรือว่าการที่จะกินทุกอย่างให้มันอยู่ในรูปแบบของการต้มไก่ต้มอาจจะใส่เกลือเล็กน้อยอาจจะกินอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารทั่วไปที่คุณแม่ทำให้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ ทรมานปากทรมานกายทรมานใจอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ก็สุดท้ายก็ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะ
อืม
แล้วก็
ทรมานนานแค่ไหน
ทรมานขนาดที่พอถ่ายเสร็จปุ๊บผมซัดทุกอย่างเข้าท้องหมดเลย นะฮะแล้วก็ จาก น้ำหนักลงไปก็เด้งขึ้นมาก็เป็นโยโย่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
เออยังพอถ่ายเสร็จต้องส่งให้น้องญาญ่าดูไหมคะ
ก็มีส่งให้เขาดูว่าแบบเนี่ยกำลังจะถ่ายแล้วนะประมาณนี้อะไรเงี้ย
พี่
เขา
ได้ดู react เขาไหม
ตอนที่เขา
เขาก็เป็นห่วงครับเขากลัวว่าแบบเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปเพราะว่าเราก็ตัดน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าจริงๆเขาเห็นกระบวนการการทรมานของเรามา
เขาก็คงรับรู้แล้วก็พอเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วเขาบอกเรายังไงอ่ะเพราะว่าเท่าที่ฟังแล้วแต่ดูแบบดูใช้พลัง
ก็ค่อนข้างจริงจังนะพี่เพราะว่าเราก็ต้องโชว์ body ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ มันมาในช่วงเวลาอันแสนสั้นเพราะผมเพิ่งกลับจากเกาหลีมาผมก็กินทั้งหมูย่างปิ้งย่างทั้งอะไรต่อมีอะไรก็กินเข้ามาในท้องหมดเลยอะไรเงี้ยพอกลับมาเราก็ต้องมามีวินัยกับการดูแล body เพื่อให้ ready for งานที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่เราส่งรูปให้เขาอ่ะ เขา
ยาว่า
ตอบ
ว้าว
เขาก็ บอกเยี่ยม
อ๋อ
เขาให้ร้อยเต็มร้อยเลยนะ
เขาก็เป็นห่วงแหละครับว่าเดี๋ยวจะแบบ
เออเขาให้
เป็นลมหน้ามืดอะไรขึ้นมา
แต่ล่าสุดเขาไฟเขียวนะคะบอกว่าแบ่งปันกันได้ไม่ห่วง
เออ เออไม่
ฮะ
พอภาพมันออกไปไง
ห่วง
ก็ภาพออกไปแล้ว <laughs> นะฮะ จริงเขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับให้ผมแบบว่าโชว์อะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าย่าก็ห่วงเหมือนกันนะคะ
ฮะ ก็ประมาณนึงครับอะไรที่โป๊ะไปเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครได้เห็นเท่าไหร่
โป๊ขนาดไหนคะที่แบบ
ฮะ
ขนาดไหนที่ย่าบอกว่าไม่ได้เลย เอวต่ำมากๆเลย
ไม่หรอกครับผมว่าก็แบบคงแซวๆกันเล่นประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะก็คือภาพที่ออกมาคือนี่คือ limit ที่เขา
คิดว่ามากกว่านี้มันจะเป็นยังไง ใส่เกงในตัวเดียวใช่เหรอ แบบวันพีซว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนอะ
ไปถึงถ้าสมมตินะ
เออ เออ
summer ที่มีคนติดต่อมาคือ ไม่
ไม่เอาผมไม่กล้าถ่ายชุดว่ายน้ำหรอก
ได้ จริงเหรอ
ให้ผมว่ามีคนอยากถ่ายเยอะผมว่าผมไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
คือ say bye ไปเลยแน่นอน
ใช่ใช่
แต่เราเป็นสายแบบถอดเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงบางที
ใช่ใช่ใช่
มีภาพออกมาอย่างนั้นเขาห่วงไหมคะ
ชอบก็เขาคงชินแล้วล่ะครับว่าแบบจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปเถอะอะไรเงี้ย
อันนี้คือสูงเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้จะมี
เออ
เนี่ยคนคาดหวังนะเขาเห็นเซตเนี้ย
เออเพราะว่าเมื่อกี้พูดว่าจะมี
หลัง
summer ไงรับ summer
อ๋อ
อ๋อก็ไม่
อะไร
summer นี้ไม่มีอะไรแล้วไม่เอาแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
เออ
กลับมากิน วันก่อนก็ซัดทุเรียนไป2 ภู happy
ไม่ได้ทำแล้วแบบมี photobook เก็บไว้เลยไหมแบบเผื่อเออ
ไม่ครับเดี๋ยวน่าจะมีบนบิลบอร์ดผมไม่ต้องทำ photobook แล้ว
มีบอกเลยเหรอ
เรียบร้อยครับ
เตรียมชี้ได้เลยว่าพี่แบร์พี่แบร์อย่างนี้
ครับผม
แต่คุณแบร์เป็นคน กินมีความสุขกับการกิน
กินใจ
ใช่ผมเป็นคนกินเก่งกินง่ายกินทุกอย่างได้หมดเลยอะไรเงี้ย
เขา
แม่แก้วว่าไงบ้างคะลูกชายแบบทุ่มเทมาก
แม่ก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าแบบ ทำไมต้องแบบอดอาหารอะไรแม่ชวนกินอะไรก็กินไม่ได้อะไรเงี้ย ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องถ่ายแบบอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่แกก็จะชอบทำอาหารเอามาเสิร์ฟตลอดอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสกลับบ้านไปอะไรเงี้ย
คือแม่ นี่ก็คือความทรมานเอง
ใช่ครับเมื่อคืนเมื่อวานก็เอาทุเรียนมาเปิดล่อหน้าล่อตาผมก็กินด้วยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้วใช้ชีวิตเหมือน
ปกติครับใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมครับ ก็ happy
เมื่อกี้เล่าเรื่องว่าไปเกาหลีมาเป็นยังไงบ้างคะที่เกาหลีของคุณ
อากาศหนาวมากครับก็
อุ้ยหรอ
แต่บางคนเขาอุ่นๆนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
มันมีคนให้ยังไงแล้วนะ
เออกำลัง จะแซวเลยว่าเอ้ย
เออ
ดูไม่น่าหนาวนะทุกคนดูอบอุ่นนะ
ไปมากับพายค่ะ
ฮะ
ใช่
เออ
ที่หนูแซวกันอ่ะ
ไปที่นั่นเลย
เออ ใช่ครับก็จริงๆก็เป็นทริปแรกที่ผมได้เดินทางไปเที่ยวกับน้องด้วย แล้วก็ดีนะครับน้องพายก็เป็นไกด์แบบ เป็นล่ามแปลภาษาเกาหลีแบบให้เราในทุกๆคืนที่แบบออกไปกินอาหารเย็นอะไรเงี้ย
ถามว่าเชียร์ไหมคะ
ทุกคน happy ฮะ เราก็เห็นเขามานานแล้วนะครับทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยทั้งทำงานด้วยกันทั้งแบบว่า เขาไปไหนมาไหนด้วยกันกับทางทีมของเขาอะทีมผู้จัดการด้วยแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆเนี้ยไปด้วยกันมาไหนตลอดก็เห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งนานแล้วก็ดูเขามีความสุขกันนะผมว่าก็ เขาทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรยังไงผมว่าลองไปถามน้องดีกว่า
เรียกว่าเรา
ภาพที่เราเห็นภาพที่เราเห็นแค่น่ารักอะภาพที่เห็นเขาแค่น่ารักน่ารักอะ
ภาพที่เห็นก็น่ารักครับผมภาพที่ไม่เห็นก็ยิ่งน่ารักครับ
คือเราเป็น shipper ไหม
ครับ
ตอนนี้เราเป็น
โอ้โหได้เลยอะ
shipper คู่เขาไหม
shipper แปลว่าเชียร์
เออ
เชีย
อ๋อเชียร์เหรอ
ร์
ก็เชียร์ก็เชียร์ก็เชียร์เชียร์แต่ก็ไม่ได้แบบไปแบบเชียร์ออกหน้าออกตาอะไรเงี้ยก็แบบให้แบบเขาเป็นแบบ รู้จักกันเขาก็คุยกันอะไรเงี้ยเออ
เขามียื่นมือถือให้ไหมครับพี่แบร์ถ่ายรูปให้เราหน่อยสองคน
ไม่มีมีแต่ผมนี่แหละ
มีแอบมีรูป
มาถ่ายให้
ได้ข่าวว่าเราเป็นนักชงมืออาชีพไปแล้ว
ผมเหรอ ก็ไม่เชิงนะครับก็ เราก็คงมีความสุขนะครับที่แบบเห็นคนอื่นมีความสุขด้วย ผมว่ามันก็ แฟร์กันอะไรเงี้ย
เออ
คู่เราคู่เขาใครหวานกว่ากันนะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
พูดผมดิพี่
มันมี moment อะไรให้ได้หวานบ้างคะที่ตอนไปสงกรานต์ช่วงนั้นมันมี moment อะไรบ้าง
จริงๆก็ถือว่าทำงานกันมานานแล้วก็ หลังจากที่ไปช่วงที่ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็กลับมาก็แทบไม่ได้ไปเที่ยวกันเลย ปกติบางทีก็ว่างก็ไปกินอาหารเช้ากันไปเดินสวนเดินอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาก็ทำงานแยกกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็พอได้มีโอกาสไปเที่ยวกัน ที่เกาหลีก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ ไปปิกนิกไปเดินสวนทำอะไรที่แบบที่เราเคยทำเวลาเราไปเที่ยวเวลาเราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็เป็นการแบบเติมพลังให้กับเราทั้งคู่ก่อนกลับมาทำงาน
ถ้าอย่างนี้เวลาที่ทำงานหนักๆจะหาทริปแบบนี้เพื่อไปเติมพลังบ่อยๆ
อีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วเราก็กระหายการเที่ยวเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็คุยว่าอยากไปนั่นไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าโควิดเนาะมันก็หลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปไหนก็ตอนนี้ก็ plan ไปเยอะเหมือนกันครับว่าจะไปเที่ยวไหนไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็ปีนี้ถ้ามีโอกาสว่างๆก็คงจะได้เห็นกันที่ต่างประเทศกันบ่อยขึ้น
มีแบบในใจทริปไหนอยากจะคุกเข่า บ้างไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แน่ๆนี้น่าจะไปของพี่หมากกับคิม
เออ
นะฮะที่ต่างประเทศ
เดี๋ยวนะ
คือทริปนั้นเราจะไปคุกเข่าที่นั่น
หมายถึงว่าเราจะไป คุกเข่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วยเหรอ
ที่นั้นเหรอ
ครับไม่ใช่ครับหมายถึงว่าคิมกับพี่หมากเขาจะมีการ จัดอะไรสักอย่างที่นู่นอะไรประมาณนี้
แต่ feel ของพี่หมากก็คือแบบอิตาลีโรแมนติกมันก็ feel ได้นะ
ก็ไม่เอาดีกว่าครับ ครับ
เออ
เราไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
อ่า
เออ
ใช่
นี่ค่ะแบบเรื่องแบบณเดชน์ติดดินอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแบบใช้
ครับติดดินบนหน้านะคุณไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าแบบใช้ชีวิตแบบธรรมดาขับมอเตอร์ไซค์ยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้จะเห็นณเดชน์แบบว่า
อ๋อ ผมปั่นจักรยานแล้วช่วงนี้ ก็จริงๆก็ ผมว่ามันก็ในเมืองกรุงเทพอะครับรถมันติดอะไรเงี้ยผมว่าอะไรที่มันง่ายๆผมก็ใช้หมดอะครับ ก็ ไม่ค่อยชอบขับรถเพราะว่าเรารถติดแล้วมันทำอะไรหลายๆอย่างแบบยากครับ
แต่มันต้องระมัดระวังตอนนี้ขับ
ผมก็ระวังนะผมก็ใส่หมวกอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ระวังทุกๆครั้งอะไรเงี้ยจริงๆรถมอเตอร์ไซค์ผมขับไม่เร็วหรอกครับได้แค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จริงเหรอแต่ว่ามีคนบอกว่า
มันแบบแอดอะมอเตอร์ไซค์แบบสองจังหวะอะไรเงี้ยช้า
แต่บอกว่า
อยากขับเร็ว
มีคนชื่นชมว่าเป็นแบบว่าโอ้
ๆผมว่าก็ สุดท้ายเราผมว่าผมอยู่ในจุดที่แบบก็เคยใช้เงิน กับสิ่งของเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของนอกกายของในกายก็ตามนะครับแบบรถยนต์เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า เป็นคนที่เห่ออะไรเป็นพักๆอะไรเงี้ยใช้ของก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยดูแลเงี้ยก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ไม่ซื้อเลยอะไรเงี้ยก็ happy มากกว่า ครับ
อย่างเรามีการควบคุมตัวเองยังไงบางอย่างบางคนคือแบบพอมันมีเงินมากๆเขาก็อยากที่จะไปซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อยากเก็บเงินไว้ไปเที่ยวมากกว่า อันนี้คือแบบเป็น goal หลักเลยว่าแบบจะไม่ใช้ซื้อรถซื้ออะไรแบบ แพงๆอะไรเงี้ยจะเก็บเงินไว้ไปเที่ยวแล้วก็ไปใช้จ่ายที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
เก็บเงินไว้แต่งงานด้วยป่ะ
เออ
เขาเรื่อง
หวานเจี๊ยบ
เข้าเรื่องละ
ฝั่งนี้มีอะไรถามบ้างไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเอาฝั่งนี้ก่อน
ฮะ
ด้วยหรือเปล่าไม่มันมีคำถามว่า
ว่าไงนะฮะ
ด้วยหรือเปล่า
ด้วยหรือเปล่า
ก็คงส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็ ไม่ว่าจะเป็น เรือนหอเป็นงานแต่งหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับผมก็เราก็ plan ไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีเก็บหอมรอมริบไว้สำหรับส่วนนั้นด้วย
ตอนนี้เริ่มแบบซื้อครบยังอะ
แปลว่า
เฮ้ย
ที่มีไว้อะไรเงี้ยพอจะแบบครอบคลุมได้แล้วหรือยัง
ใจเย็น ก็ยังหรอกครับยัง
ถ้าจริงๆแล้วแปลว่าจริงๆแบร์เป็นคนวางแผน ถ้าจะทำอะไรคือมันต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนวางแผนไว้
ตรง อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้ตามแผนอะไร
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบ
ฝั่งนี้ไม่ช่วยถามเลยอ่ะ
ก่อนเจี๊ยบ
แล้วเนี่ยกล้องนี้ครับนี่หนึ่งสอง
ครับ
โอเคครับ
นาเด็กกล้องนี้นะคะ เฮ้ย นาเด็กกล้องนี้ ทีนะหนึ่งสองสาม รถ
กล้องพี่นะคะลูก แม่กล้องนี้
ต่อจ้า
ณเดชน์ฝั่งนี้ต่อนะคะณเดชน์ฝั่งนี้หน่อยจ้า
ครับ
ณเดชน์จ้ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ครับ
พี่อาร์มตามไปหน่อยนะ
แป๊บนึงครับพี่ใจเย็น
พี่อาร์มจอยบอกพี่อาร์มตามไปหน่อยดิ